และเช้าวันนี้ค่ะได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีในครม.แพทองธารสองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศให้รัฐมนตรีพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยมีรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้สิบสี่คนประกอบด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเดชอิศขาวทองพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลพ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ค่ะ และยังมีตำแหน่งของคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายเทวัญลิปตพัลลภเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะเท่ากับว่ากระทรวงศึกษาธิการมีสามที่นั่งนะคะคุณอรรถกรศิริรัตยากรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุชาติตันเจริญเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาสะสมทรัพย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สำหรับรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกในการปรับครม.ครั้งนี้มีสองคนคือคุณพิชัยนริพพันธ์พ้นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคุณอิทธิศิริลัทยากรพ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกเก้าอี้หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะตอนนี้ยังว่างอยู่เนื่องจากคุณภูมิธรรมถูกปรับไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามรายงานบอกว่าจะมีการมอบหมายให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมรักษาการไปพลางๆก่อน ขณะที่ โผที่มีการคาดการณ์ว่าคือจะมีการเว้นตำแหน่งเอาไว้รอพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาดำรงตำแหน่งแล้วสาเหตุที่ยังไม่สามารถแต่งตั้งได้เพราะพลเอกเฉลิมพลเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญต้องเว้นวรรคทางการเมืองเป็นเวลาสองปีซึ่งจะครบในวันที่สามสิบกันยายนนี้ก็คืออีกสามเดือนข้างหน้า สำหรับรัฐมนตรีใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งค่ะกระบวนการหลังจากนี้ทางเลขาครม.บอกว่าครม.ชุดใหม่จะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่สามกรกฎาคม
ค่ะส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้นะคะไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีตามปกติค่ะแต่จะมีรัฐมนตรีเดิมหกท่านที่เปลี่ยนกระทรวงทำให้ไม่สามารถร่วมประชุมได้เพราะว่าต้องรอกระบวนการถวายสัตย์ปฏิญาณก่อน โดยก่อนการเริ่มประชุมนะคะผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนายกแพทองธารถึงความรู้สึกหลังมีการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะคุณแพทองธารบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณซึ่งหลังจากนี้ต้องรอกระบวนการส่วนงานของกระทรวงวัฒนธรรมยอมรับว่าขณะนี้เริ่มมีการวางแผนงานไว้บ้างแล้วซึ่งนายกต้องการเข้ามาดูแลเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยตัวเองค่ะ
ที่ไม่แต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองอะค่ะมันจะทำให้งานชายแดนเราสะดุดไหมคะ
ระวังระวังระวัง ระวัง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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นถอยหน่อยถอยถอย
ท่านค่ะความเป็นไปได้ที่ที่เราจะรอชื่อของบิ๊กแก้ว
ใจเย็นใจเย็นพอแล้วระวังล้มระวังล้ม
มั่นใจเชื่อมือพลเอกพลเอกณัฐพลใช่ไหมคะท่านขา
ระวังไม่ระวังไม่ระวังไม่
ท่านขาเชื่อมือบิ๊กเล็กใช่ไหมคะ
พอแล้ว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 
ระวัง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 
พอแล้วพอแล้ว
ทางด้านคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ของรวมไทยสร้างชาติที่ครั้งนี้ไม่ได้ถูกปรับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการตามโผว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสถามคุณสุชาตินะคะ
ค่ะ
รัฐมนตรีสุชาติบอกว่าก็ไม่ได้น้อยใจแล้วไม่ได้จะถอนตัวตามที่มีข่าวปล่อยออกมาก่อนหน้านี้
ข่าวก่อนหน้านี้ว่าทางพี่จะถอนตัวด้วยซ้ำ
ไม่มีไม่มีไม่มีก็คือข่าวปล่อยเยอะผมต้องให้ข่าวเมื่อวันสองวันนี้ว่าเรื่องเรื่องตั้งคณะรัฐมนตรีเราอย่ามาพูดพูดกันเองได้เลยพูดกันเองไม่ได้มันเป็นเรื่องของอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีแต่ข่าวปล่อยมันเยอะผมถึงต้องออกมาพูดเฉยๆว่าผมไม่เคยพูดอะไรสิ่งที่ข่าวออกมาเลยนะฮะแล้วผมพยายามหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องนี้มากเพราะเป็นเรื่องที่ที่ไม่ใช่เรื่องที่เราคิดแทนท่านนายกได้
น้อยใจใช่ไหมพี่เพราะว่าตอนแรกมีชื่อพี่เป็นว่าการแล้วก็มาอยู่
ก็จริงๆแล้ว
เอาตรงๆ
เอาตรงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้มียึดติดตรงนี้แต่มีเพื่อนบางบางกลุ่มบางท่านบางบางคนที่เขาอาจจะมีบ้างในความที่เขา เขาอยากเห็นเราไปทำงานใน ในในส่วนที่จะทำช่วยชาวบ้านได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะเขาก็มีบ้างอ่ะแต่เราก็ต้องค่อยๆคุยกันค่อยๆปรับจูนความความรู้สึกกันว่าการปรับตั้งปรับครม.เป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีมันไม่สามารถที่ใครไปทำแทนได้
หลังจากที่ทีมข่าวการเมืองจับตามมาหลายวันนะคะว่าจะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งครม.ลงมาเมื่อไหร่ล่าสุดก็คือเรียบร้อยเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นไปตามโผก่อนหน้านี้นะคะ ที่แน่นอนก็คือนายกแพทองธารเนี่ยควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม บอกว่าต้องการจะขับเคลื่อนงานด้านซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ส่วนกระทรวงอื่นๆ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่รายงานไปนะคะ เดี๋ยวรัฐมนตรีใหม่ก็จะได้เริ่มต้นทำงานกันหลังจากนี้นะคะ ซึ่ง วันนี้เนี่ยยังต้อง